อ่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพามา konfirmere หลานนะคะ คือมันเป็นประเพณีของอาชาวเดนมาร์กนะคะ ว่า เด็กครบอายุ สิบสี่ ปีแล้วต้องเข้าโบสถ์อย่างเงี้ยนะคะ เป็นประเพณีของเขา ก็เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในกันนะคะ ตามมาดูเลยค่ะ บรรยากาศ ข้างในงานค่ะเพื่อนๆ ทางนี้ เวลาถ่ายคลิปเราก็จะระวังนิดนึงนะคะ เพื่อจะไม่ให้ ไปโดน คนเขา เพราะว่าคนทางนี้เขาจะ สงวนลิขสิทธิ์มากเลย เรื่องการถ่ายภาพถ่ายอะไรเนี่ยเราต้องระวังด้วยค่ะ เก็บภาพบรรยากาศในงานมาให้ดูกันนะคะ งานเลี้ยง ลูกหลาน พออายุครบ สิบสี่ ปีก็จะ พาเข้าโบสถ์ค่ะ เป็นประเพณี ของทางเดนมาร์กนะคะ สวยๆเขาจัดโต๊ะ
ต้องตักให้หน่อย นางจบไปตรงเพราะว่านางชอบอ่านเด้อชอบอ่าน
สวัสดีค่ะเพื่อนๆนี่อาหารจานโปรดของชาวเดนมาร์กเลยนะคะ ทานข้าวด้วยกันนะคะเพื่อนๆ อันนี้ออเดิร์ฟไก่นะคะเพื่อนๆออเดิร์ฟไก่ค่ะ
เขาบอกว่าคันบ่ใส่เอาคืนนะก็เลยใส่เลย
Jeg vil hellere have en
ย้อนไม่เอาคืนเขา
Jeg vil hellere have en øl.
ไม่เอากำคืนมันใส่บ่เป็น
Ja, før.
Jeg tror ikke her, hun tror ikke, hun skal have noget, men den her over, det kan bedre gå. Du vil hellere have sodavand, ikke også?
Ja.
Min det er hvid.
Ja ค่ะ ของว่างค่ะพี่น้อง ก็มีแพนเค้ก อ่า ราดช็อกโกแลต แล้วก็มีมะพร้าว มะพร้าวแห้ง มีไอศครีม มีส้ม มีสตรอเบอรี่ ราดด้วยน้ำซอสสตรอเบอรี่นะคะ แพนเค้กค่ะ เป็นเวลาที่เด็กๆเขาเปิดของขวัญกันนะคะ เพื่อนๆ ที่จัดงานอย่างนี้เด็กๆเขาจะชอบมากนะคะ เพราะว่าเขาจะได้ของขวัญ ของขวัญนี้ก็จะเป็นเงินอย่างเดียวนะคะ อืม อันนี้คือซองนะคะ
En, to, tre, fire, fem, seks, syv, otte, ni hundrede.
Hvor meget var det?
hundrede, to hundrede, tre hundrede, fire hundrede, fem hundrede, seks hundrede, syv hundrede, otte hundrede. Nej, otte hundrede.
Åh, det står der også.